สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ป้าธัญก็ไปเที่ยว Pattaya กับเพื่อนๆนะคะ น้ำทะเลสวยมากเลยนะคะ ระหว่างที่รับชมนะคะป้าธัญก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าธัญในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า
โอ้อยากเล่นนะคลื่นแรง คลื่นแรง ฮัลโหล พี่ดี โอ้คลื่นแรงมาก อืม
เดี๋ยวไม่ให้ให้เจ๊ก็ทำถ่ายวิดีโอเดิน
อืม
เอาทำไมไม่ถ่าย อันนี้ถ่ายถ่ายเอาเป็นหลังไฟ
โอ้
ถ่ายวิดีโอเหรอ หลังสาว นี่ค่ะดูสีไข่ นี่นี่ไข่
เอาสงสารคนถ่าย มา ไปหนูถ่ายมา
เจ๊ถ่ายรูปไปเลยนี่ไอ้มาเจ๊ถ่ายถ่ายรูปรูปรูป
กำลังช่วยกันเอาเรือลงอยู่นะคะ ที่นี่ก็จะถ่ายรูปนะคะ เขาก็จะเอาเรือลงนะคะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายวิดีโอ
เขาก็จะเอาเรือลงนะคะ ออกแรงหรือเปล่านะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ แดดยังแจ่มอยู่เลยอ่ะ นะ ดู Pattaya ยาม ยามบ่ายแก่ๆ เดินเล่ Pattaya กันค่ะ ประมาณซอย วันนี้ป้าทันมาพักอยู่ที่เอ่อ บ้าน บ้านคุณนายเนาะ เราพักกันอยู่ที่บ้านคุณนาย
บ้านคุณนายค่ะ
ซอยสอง Pattaya นะคะ ตอนนี้ก็เรามาถึงประมาณบ่ายสามนิดๆเนาะ
น่าอยู่มาก น่าอยู่มากสะอาด แล้วก็ปลอดโปร่ง
บริเวณโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไป วันนี้เราก็มาเดินเล่นกันนะคะ เราก็จะเดินรอก่อน รอเวลา
วันนี้ ทะเลสวยมาก สะอาด
ขึ้นสูงนะวันนี้สะอาดกว่าวันนั้น
ใช่
มันอาจจะเป็น
น่าเล่นมาก
อืม
ค่ะ
เดินเที่ยวกัน วันนี้มากันสี่สี่สาวนะคะ สี่สาว เนี่ยเจ้เจ้อีกคนนึง เจละคนนึงนะคะ อันนี้ก็คือเขาก็มาคนเดียวนะคะ โอ้โห อยากกินเหลือเกิน
The Beachfront Hotel Coffee Restaurant โอ้ย
สวยงาม ชอบตรงที่มันขึ้นสูงอ่ะ ฝรั่งมีนักท่องเที่ยวนอนอาบแดดกัน เยอะอยู่นะ ทะเลตอนกลางคืนตอนบ่ายบ่ายสวย อ้าวไปไหนกันนะ ทะเลสวย น้ำใสมากต้องบอกน้ำใสมาก นะคะ นี่น้ำใสมาก คลื่นแรงคลื่นแรงอู้แมงมันดีดอก คลื่นแรง Pattaya สวย แมงมันค่ะ สวยอะ น้ำแบบว่า สุดยอดเลยอะ เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ทะเลสวยจริงๆเลย บอกว่าเนี่ย สวยมาก นี่ดูเจ็ตสกีลำนั้นดิ
เออเราจะไม่ถ่ายรูป
ดูนักท่องเที่ยวนั่งเต็มทุกบาร์เลยอะ เออปฏิโทโทโทนักท่องเที่ยวเพียบเลยอะ อืม นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ เต็มแบบว่าร้านเนี้ยคนเยอะมาก ร้านนี้จะอยู่เนี่ยข้างโรงแรมฮิลตัน คนเยอะนักท่องเที่ยวเยอะมาก อืม อือฮึ นักท่องเที่ยวเยอะ เยอะมาก นี่ไงตลาดเอ้ยเนี่ยเนี่ย ไปตลาดกันเนี่ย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 ตลาดมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงนู่นเลย ไป
วิ่งแล้วตำรวจกำลังโบกให้
แลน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 หันหัน สบายจ้า อยากได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเครื่องบิน
ห้องน้ำตรงไหนอ่ะ
อันนี้ยังไม่มีห้องน้ำอ่ะเป็นโรงแรมอยู่ ต้องเดินไปนู่นน่ะพี่เนี่ยเดินเดินไปป้ายนั้นนะเห็นป้ายไหม Pattaya ป้ายเซ็นทรัล Pattaya เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูไหมเป็นห้างเดี๋ยวเดินไปด้วยกันพี่นี้ก็น่าจะเข้า นี่เป็นตลาด
เข้างานด้วยนะสี่สิบบาท ผู้ใหญ่
หน้าหน้าโรงแรมฮิลตันนะคะ
ก่อนที่จะเข้าอ่ะ
เออ ประธานก็จะมองแต่อย่างนี้ซะแล้ว มีที่นั่งให้กินด้วยนะ มีขนมจีบ
พาไปโรงพยาบาลหน่อยพาไปโรงพยาบาลหน่อย
น้ำมะพร้าว มะพร้าวปั่น หอมหอม โอ้ my god เพื่อนหายไปไหน นี่ก็คือ Pattaya Festival ก็คือ Pattaya กลางนั่นเองนะคะ สวยงามโอ้มีดนตรีด้วยอ่ะ อื้อหือ เขาน่าจะเป็นลานเบียร์ หน้า Pattaya เซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัล <laughs> มาแล้วคุยแป๊บเดียวเองเนาะ ทรงผมไม่เป็นใจเลยนะคะร้านอาหาร
Tracollo totale dopo il coronavirus rispetto ai locali.
เนี่ยเขาขายของในนี้เป็นซุ้มซุ้มในเซ็นทรัล น่ากิน
Discount voucher and central discount voucher valued up to three thousand baht. Shop and receive.
เวลาเจอผู้ชายอย่าบอกว่าฉันสวย จะได้เสียเลย
ทำไมร้านค้ามันดูน้อยจังเลยเนาะพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ร้านค้าวันนี้วันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะร้านค้าก็เลยไม่เยอะเท่าที่ควรนะคิดว่านะเนาะ ปอเปี๊ยะ ไส้กรอกอีสานนะคะอันนี้ กะเพรา แดง ฉันสนใจตรงนี้ นั่งได้แต่ว่า แต่ว่าดนตรีจะเริ่มเล่นตั้งทุ่มหนึ่งอ่ะ เพิ่งจะหกโมง ครับ ดนตรีเริ่มเล่นประมาณทุ่มหนึ่ง พวกเขาก็จะเดินหาของกินกันนะคะ ป้าทันก็จะเดินตามนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆหกโมงนิดๆนะคะ นี่ทะเลตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องนี้โหชายหาดดูแบบว่า ตรงชายหาดดูว่าสว่าง ฝั่งชายหาดนะสว่างกว่าฝั่งที่เราเดินอีกอะ เนาะ ดูดิ ฝั่งชายหาดสว่างกว่าที่เราเดินอีก นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะคะ มา ฮัลโหล ผู้ชายทักฉันด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยหล่อด้วย เพื่อน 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 <laughs> เพื่อนติ๊ก What is that? เอาเว้ยตาคนนี้ยัง
เขา say hi เขา say hello แล้ว
ตาคนนี้ยังอยู่ประเทศไทยตาคนนี้ยังอยู่ประเทศไทยเหรอแล้วกลับไปไหนเนี่ย
เขาเขา โอ้ยถ้าเข้าไปในที่นี่ได้ได้
นี้ไปหาสองคนนั้นดีกว่า ร้านส้มตำอยู่ซอยนี้ป่ะ
มีมีทุกซอยนั่นแหละ
พอดี
มีไหมมีคนปิ๊งที่
ยังไม่ได้กินข้าวจะไปร้านนี้อุ้ยร้านนี้ติดไฟสวยมาก ร้านนี้ติดไฟสวย พักโรงแรมนี้ บ้านคุณนาย นะคะ อยู่ติดกับ ห่างจากชายหาดประมาณสองร้อยเมตรในปากซอยนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ใต้ อันนี้เป็นต้นดอกปีบ หอม เข้าไปด้านใน โรงจอดรถก็จะอยู่ประมาณนี้ นั่นก็จะเป็นทะเล เอ้ย เป็น เป็นสระ สระว่ายน้ำจะมีอยู่ ที่เดียว เดินไปดู ชายหาดตอนกลางคืน เอ้ย ไม่ใช่ เดินลงมา สระว่ายน้ำก็จะอยู่ ทางด้านนี้ของโรงแรม ด้านบนไม่มีห้องน้ำ ไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ มีที่เดียว เล็กๆ สระน้ำไม่ใหญ่มาก โอ้โห น่ามา น่ามาว่ายน้ำตอนกลางคืนจัง ไม่มีคน ไม่มีใครเลย เงียบกริบนะคะ แล้วสระนี้ปิดกี่ทุ่มคะ
สามทุ่มครับผม
สามทุ่ม สระว่ายน้ำก็จะปิดสามทุ่มนะคะ มาเซน สระว่ายน้ำปิดสามทุ่ม เราพักอยู่ชั้นหกนะคะ ไปค่ะท่านผู้ชม กินตรงนี้เหรอ
ไม่ข้างบน
นะ <laughs> Good evening. <laughs> Enjoy your dinner. <laughs> อัธยาศัยดีนะคะ ฝรั่งสองคนมาพัก ทักทาย Good evening นะคะ ทักทายเรา Good evening นี่เราก็จะเดินไปขึ้นลิฟต์กันนะคะ ลิฟต์มันลิฟต์เขาไม่ค่อยใหญ่นะคะท่านผู้ชม เราก็จะไปชั้นหก โอ้โหโอ้ยอะไรกัดข่อย
เวลาติ๊ก
รอติ๊กแป๊บนึง เจ๊เจ๊เจ๊
กดไว้กดค้างไว้มันติด
กดค้างไว้อะ
กดกลางๆ
โอ้ยอยากกินน้ำแตงโม
ไอ้สตอนี่วะ
ได้นะโอ้แตงโมได้นะเจ็ดสิบบาทที่นี่สั่งไหม
อันนี้เต็ม
เราพักชั้นหกข้างบนมีเขามีเขามี
มีเมนูอยู่
แยกเขามีเมนูให้เราอยู่นะคะ
มีเมนูอยู่ มีอยู่อยู่นะ
นี่เพื่อนๆไม่รู้เลยป้าหิวข้าว อันนี้
ยำนะคะ
ยำยำอันนี้ก็
ยำค่ะ
น้ำมาที่เจราก็ถือพวกส้มตำนะคะป้าทันก็ถืออาหารของป้าทันนะคะ
ร้อนค่ะร้อนค่ะ
อาหารเจของป้าทันนะคะ ไปค่ะ
โอ้ยเมื่อยขามากเลยเดินไม่ออก
เมื่อยไหม
โอ้แค่นี้ทำเป็นเมื่อยนะคะ
เมื่อยขาค่ะ
นี่นี่นี่ห้องห้องมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้มันมันไม่มันไม่ได้ชนใคร
เยี่ยมเอาเมียมา
ไม่รู้ว่าที่อื่นมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าห้องห้องที่พวกเราพักอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ เราพักอยู่
ร้อนค่ะ
เราพักอยู่
ขากันแรกมันร้อนจ้ะ
ชั้นหกนะคะ หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้านะคะ
ปวดขาปวดขา
ห้องเล็กๆ พักกัน อยู่สี่คนนะคะ พักกันสี่สาว
ข้างนอก
สี่สาวแต่เขาไม่มีรองเท้าให้
มีที่นั่งไหมข้างนอก
มีอยู่แต่ไม่ครบคน
สองเตียง
ร้อนร้อน
กินแม่ในนี้ไปเลยนั่งนั่ง
ก็ถือก็ถือใส่แบบว่าเหมือนบุฟเฟ่ต์เลยค่ะตักให้เดี๋ยวไปตักเอา
นั่งตรงนั้นไหมหรือนั่ง
ไหน มีแต่ทราย
แต่สี่
นี่คือด้านด้านนอก
นั่งข้างนอกก็ได้นะน่ะ
มันนั่งไม่ครบ
ไม่ครบกันไม่นั่ง
แล้วแต่ใครจะมานั่งก็นั่ง ใครจะมานั่งก็นั่งนะคะ มีอันนี้ก็มีที่ตากผ้า อันนี้คือด้านหลังด้านด้านหลังห้องนะคะ นี่ อันนั้นก็จะเป็น ทะเลไอไฟสีเขียวๆนั่นก็คือน่าจะเป็นเรือพวกเรือสำราญนะคะนี่ก็เป็นโรงแรม
เดี๋ยวอาจารย์
นี่นะคะ ซอยสอง Pattaya ซอยสองนะคะ นี่ก็ห้องก็ เราพักกันสี่คน สี่คนนี้อยู่ที่ประมาณสองพันเนาะพี่ดีเนาะ เนาะ สองพันนะคะ สปอนเซอร์
ว่าจะซื้อยางรัดผมไม่ได้ซื้อเลย
เขาทำเขาทำแนวนี้เป็นวินเทจอย่างดีนะ
ได้ไปกับเขาไม่
สวยงาม
ปวดขามากเลย
ห้องน้ำนะคะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้า มันก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรไม่มากค่ะ ก็ถือว่าโอเค โอเคอยู่เนาะเจ๊เนาะ
อืม
เนี่ยวินเทจ นี่เป็นห้อง อันนี้เป็นห้องน้ำในห้องน้ำไม่มีไม่มีอ่างนะ เป็นแค่ฝักบัวชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้า นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็น นี่เป็น อ่างล้างหน้านะคะ ชักโครก อันนี้ก็เป็นห้องอาบ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำนะคะ โดยทั่วไปก็จะเป็น เป็นประมาณนี้นะคะ ไม่มีอ่างนะคะ เขาก็จะเตรียมไว้แล้วพักกันสี่คนก็เตรียม แล้วพักกันสี่คนเขาก็เตรียมอันนี้เราไว้ให้เรานะคะ
นี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ป้าทันถ่ายจากระเบียงห้องพักนะคะป้าทันก็ขอขอบพระคุณเพื่อนเก่านะคะ ที่คอยมารับชมและให้กำลังใจป้าทันตลอดเวลาขอบคุณเพื่อนใหม่ ที่เข้ามารับชมเมื่อรับชมแล้วป้าทันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า Thank you for watching see you later แห้งๆรวยๆปังๆทุกบ้านทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ